เขียนเบอร์โทรให้หน่อย โอ้เบอร์โทรผมมีของพี่อยู่แล้ว
ครับ
หนูแล้วตรงนี้มีเบียร์มีอะไรเวลาสั่งได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
พวกเครื่องดื่มเบียร์อย่างเงี้ย
เบียร์มันจะ
วันนี้จะไปบ้านลุงพลนะครับมาพักอยู่ที่
ไม่แน่ใจว่ามันหมดหรือยังแต่ว่ามี
ไม่ป้าถ้าไม่มีป้าก็จะได้ซื้อข้างนอกมาไม่กินกันมากหรอกแค่ขวดนึงก็กินกลับแค่นั้นอ่ะ
จิมมี่รีสอร์ทครับ ที่อำเภอวานอน จังหวัดสกลนคร
ซื้อกลัวไม่มีกลัวซื้อมาข้างนอกก็ได้ครับกลัวมันไม่มี
นี่ครับ บรรยากาศ
เนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
อืม
ห้องอาจจะอยู่ห่างกัน
ถ้าเราออกข้างนอกนี่กลางคืนเข้ามาเวลาไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่ปิดนะ
ครับ ไม่ครับไม่
อ๋อครับ จิมมี่รีสอร์ทนะครับ อยู่ที่อำเภอวานอน จังหวัดสกลนคร
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าขึ้นมานี่
เรามาถึงค่ำเลยครับ ยังไม่ถึงจำปาดงนะครับ ตอนนี้ยังอยู่กันที่ตัวอำเภอจะพักที่นี่
เออแพน้อย
พรุ่งนี้เช้าค่อยไปร่วมงาน ไม่ใช่ไปร่วมไป ที่จำปาดงครับ นี่บรรยากาศดีมากเนี่ยที่ ห้องพัก เดี๋ยวไปดูห้องมาที่คนแก่มาดูห้องพักก่อน <laughs>
มาดูห้องพักก่อน
นี่ครับ นี่ห้องพัก นี่รถเอามาจอดที่นี่ใช่ไหมครับ
สองสามสามสามเหลือน้อยมาดูห้องพักก่อน
อันนี้เป็นเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวครับนี่
เตียงเดี่ยวครับ
อันนี้เตียงเดี่ยว
หนูมีเตียงคู่ไหมลูก
เตียงคู่อยู่ที่ไหนครับ
เตียงคู่จะอยู่ข้างในนะครับจะอยู่ห่างกัน
อ๋อ แสดงว่าผมนอนที่นี่ ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวก็กองนี้ขอนอนห้องนี้
นี่ครับเดี๋ยว เราไปดูเตียงไปดูที่เตียงคู่ครับ
เตียงคู่
เตียงคู่จะอยู่ห่างนะครับเตียงคู่จะอยู่ตรงข้างใน
โซนด้านใน
นายก็ได้แต่เป็นเตียงคู่
ครับ
ก็น่ารักดีเนาะ
คนแก่เดินไกลหน่อยนะ
เป็นไรแกแต่น้อย
<laughs>
ถ้ารถเรามาจอดข้างในนี่
3 คืนนะครับ
ครับ
เวลานั้นรถเราก็จอดนี่มีที่จอดรถด้วย
นี่ครับพอดีแหละผมก็จอดรถนี่ไง
ก็นี่ไงพี่จอดรถเราอยู่ตรงนี้ไง
ก็มีที่จอดรถด้วยเนาะ
ครับ
ทีนี้ท่านก็พักกันอยู่
อืม โอ้อย่างนี้มันเป็นส่วนตัวเราดีเนาะ
ครับ
ห้องใครห้องมันแต่ว่าเป็นหลัง
กว้างกว้างขวางดีเนาะ
แต่ว่าเตียงคู่น่ะมันจะอยู่ติดกันนะครับ
เอ้า ทำไม
ถ้าเตียงคู่น่ะจะมีแค่ห้องติดกันคือถ้าเป็นเตียงเดี่ยวจะเป็นหลังแยก
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเตียงคู่ก็อยู่ในห้องเดียวกันใช่ไหม
ก็ไปดูก่อน
แต่ว่ามันจะอยู่ห้องใครห้องมันแต่ใครจะอยู่ติดกันเฉยๆครับ
โอ
อ๋อ
อ๋อ้แล้วราคาล่ะ
450ครับแต่ว่าเตียงเดี่ยว
เหมือนกันใช่ไหม
จะ400ครับ
เอาก็เป็นเตียงคู่ติดกันดีกว่าก็มี
ไม่มัน
ไปดูก่อนครับ
ไม่ใช่คนละหลังไงพี่น้อย
มันหลังเดียวกัน แต่ว่า
มาดูก่อนมาดู
ในภายในหลังน่ะ มันจะแยกล็อกเตียง เตียงไม่ได้ติดกัน เข้าใจไหม
รู้แล้วแต่พูดถึงว่าเราเอาสองห้องไง
เวลานั้นต้องขับรถเอาของมาส่งนี่
อันนี้คือเป็นเตียงคู่มันจะอยู่ติดกันอย่างนี้ครับ
เนี่ยมันมีติด
จะ
แต่ว่าจะแยกห้องใครห้องมัน
คนละหลังอย่างเงี้ย แล้วก็มีมาตรงนี้เลย
อืม
หลังนี้ แล้วห้องนี้ก็นอนไปเลยนอนตรงนี้เตียงเดี๋ยวคืนก็มาย้ายไปอีกเตียงดิ
นี่ครับ
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงสวยดี
อันนี้เตียงคู่
อู้
และตรงนี้ติดกันเตียงคู่ใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นเตียงคู่มันจะมีแค่สองห้องที่เป็นเตียงคู่อย่างนี้จะมีห้องนี้กับห้องข้างๆแต่ว่า
เออ เออเอาสองห้องนี่แล้วตรงนู้น cancel
ห้องข้างๆอ่ะมันติดลูกค้าครับมันจะเหลือแค่ห้องเดียว
เขาติดลูกค้าเหลือห้องเดียว
อ๋อเหรอ
ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ
เอองั้นเดินเนาะ
ครับเดินเดี๋ยวผมเดินมาเล่นที่นี่ก็ได้
มีอะไรก็
ดูซิห้องอลังการไหม
นี่
ห้องแม่น้อย
คืนละ 450เอง ดูสิเนี่ย
หอม
โอ้ย
สวยงาม
450 บาท
ดีกว่าโรงแรมวันนั้นอีก
ครับ เออ มาตรฐานครับมาตรฐาน
นี่450นะคะ
ครับ
นี่ไงเขาก็มีอะไรให้
จิมมี่รีสอร์ท
อันนี้จิมมี่รีสอร์ทนะจ๊ะ
ตอนนี้ห้องพักมีว่างเยอะไหมครับ
ตอนนี้
ช่วงระยะเนี้ยเผื่อมีคนอยากเข้ามาจะได้แนะนำให้มาพักด้วยกัน
ถ้าวันนี้นะจะว่างประมาณ
โอ้ห้องน้ำก็โอเค
อีกห้า ห้อง
โอ้วันนี้5 ห้องใช่ไหมครับ ครับ
แต่ว่าถ้าบ้านเดี่ยวจะว่างแค่สองห้อง
ครับ เพราะว่ามีคนที่เขามาแล้วยังหาที่พักไม่ได้เงี้ยจะได้แนะนำให้เข้ามา
แต่ว่าห้องข้างๆอีกถัดไปจะเป็นห้องครอบครัว
โอ้ห้องครอบครัว
มันจะเป็นห้องใหญ่
ถ้าห้องครอบครัวนี่เท่าไหร่ครับ
มันจะเป็นคืนละ800จะเป็นเตียงใหญ่สองเตียง
ครับ
สองห้องน้ำ
คือ หมายความว่าคืนละ800นี่อยู่กี่คนก็ได้เหรอครับหรือว่า
ใช่ครับใช่
จำกัดจำนวนคน
ใช่ครับ
กี่คนก็ได้
มาแล้วจิมมี่
ใช่ครับมันจะเป็นห้องใหญ่ห้อง
โอ้
รีสอร์ท
ครับเป็น
ครอบครัว
อยู่ที่วานรนิวาส
ครับโอ้ 800ครับก็โอเคนะ
ห้องละ 450 บาท
ถ้าอย่างพวก พี่เอเชียเนี่ยถ้าเข้ามาหลายคนก็
เออ
ห้องเดียว800 บาท
เออลองโทรถามดู
ครับเป็นห้องครอบครัว
มันจะเป็นเตียงใหญ่
อันนี้ห้อง 450
ครับเป็นเตียงใหญ่
สองเตียง
บาทนะถ้าเตียงเดี่ยว 400 บาท
อืมครับ
เออห้องดีโอเคกว่าโรงแรมวันนั้นมาก นี่
รถจอดไว้ข้างห้องห้องพี่ก็ได้ครับห้องเตียงเดียว
และ ครับผม
อันนี้นอนสองซ้อนสองคน
ครับ ถ้าอย่างมาอยู่ตรงนี้จอดไว้แถวนี้ได้ไหมครับ อันเนี้ย
แต่ว่าก็จอดตรงหน้าห้องได้ครับแต่ว่าห้องนี้จะเป็นของรถตู้ครับ
หน้าห้องอ๋อครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่แม่ผมอาจจะมาจอดไว้ที่นี่
ได้ครับ
ครับเพราะว่าจะได้แม่แม่ก็จะได้ขึ้นรถไปง่าย
จอดหน้าห้องนี้ก็ได้แต่ว่า
ครับ
ฝั่งไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นของอีกห้องหนึ่ง
ครับคือเราต้องล็อกที่อยู่หน้าห้องเราครับนี่ชิดทางนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่
ครับ
อืม
ที่จอดรถกว้างขวางมากนะครับท่านผู้ชม
ดีเนาะ
สะดวก
เดี๋ยวโทรหา
นะครับ
คุณเอเชีย เราจะเอาเหรอ
ไม่มีเบอร์มือถือเหรอครับเวลาติดต่อมีแต่เบอร์ออฟฟิศเหรอ
อ๋อนอนบัตรอ่ะ
เบอร์มือถือต้องเป็นเบอร์พนักงานนะครับ
อ๋อครับ ที่ผมได้เบอร์มาเนี่ยผม
นั่นเห็นว่า
ค้นหาใน Google
โต๊ะนั่งกิน
จะเป็น
แล้ว
กาแฟนี่เบิดมึงดูเนี่ย
เบอร์ของไอ้รีสอร์ทเลยครับตัวนี้
ดูสิเนี่ย
ครับเป็นเบอร์042 ครับ
เออเลิศมากเลยอ่ะ
ตอนเช้า
นี่
042อะไรนะครับเบอร์
นี่เจ้าเบิ้งห้องพักดู
042792277ครับ
150โคตรหรูเลยดู
042
792
792
277ครับ
277
450บังดู
ครับ
หนูตอนเช้ามี breakfast ให้ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่ครับมันจะเป็นมีถ้ามีก็มีแต่พวกอาหารตามสั่งเฉย
สวยไหมดู
อ๋อ
อ๋อตอนเช้าใช่ไหมครับอ่าไม่ต้องถาม
นี่ อลังการ
อย่างพวกอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยถ้าเรามาก็ไปซื้อ
ดูก่อน
ดูห้องน้ำ
ปกติที่เคาน์เตอร์มีขาย
ๆครับถ้ามีเคาน์เตอร์ก็จะมีพวก
โน่นน่ะ
ขนมไอศครีมอะไรอยู่นั่นหมด
อืม
ถ้าอีก
ครับ แต่ว่าทางรีสอร์ทนี่ก็คือ
หลังนึง
กว้างมาก
เดี๋ยว
อย่างสั่งอาหารอะไรเงี้ยแค่เป็นอาหารตามสั่ง
อันคุณ KokkokNews
ใช่ครับ
ครับ
800นี่มีกี่ห้องนะ
800 นี่ห้องห้องเดียว
800มีห้องเดียว
ห้องใหญ่ๆใช่ไหมมีห้องน้ำ
ใช่นอนกี่คนก็ได้ห้องน้ำสอง
ห้องใหญ่เลย 800 นี่
จะดูไหมครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เอาไปดู
อ๋อไป
ห้องน้ำ
ไปดูไปดูปะ
ดูดิ พี่น้อยต้องให้เขาดู
เดี๋ยวพาไปดูมา
ปะเดี๋ยวไปดูครับ
เดี๋ยวผมไปเอากุญแจแป๊บนึง
ครับ
สวยงามมากเลยปิดงับประตูเราไว้หน่อย
บรรยากาศดีครับ
เดี๋ยวพาไปดู
ไปครับเราไปดูห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องครอบครัวนะครับ ห้องคืนละ 800
อ่านี่พี่น้อยแต่ได้น้ำใจจากพี่น้อยจ่ายค่าห้อง
มาครับแม่แม่
อ๋อเหรอ เอาก็ได้
มาไปดูห้อง
ไม่สำหรับ
ป้าติดตามน้องเอเชียอยู่แต่ป้าไอ้คอมเมนต์ไม่ได้ป้าก็อยู่
นี่ครับ นี่แหละครับห้องครอบครัวโอ้
สุดนั่นแหละป้าอยู่ตรงเรืออะไร
นี่ ข้างนี้เป็นห้องน้ำเหรอครับเนี่ย
ห้องน้ำสองห้องครับ
ห้องน้ำสองห้องอ๋อ
เดี๋ยวดู
แล้วถ้าม่านทางโน้นล่ะครับ
เป็นระเบียงครับ
อ๋อเป็นระเบียง
เดี๋ยวพามาดูห้องนี้
โอ้มีระเบียงด้วยดิ
โอ้โหโคตรหรูเลยดู
เปิ ดได้ยังไงครับนี่เปิดยังไง
โอ้โห
เปิดได้ไหม
เปิดมาฝั่ง
หรูไหม
อ๋อ
โอ้อันนี้ห้อง 800
อยากชม
โอ้โห
โอ
โค้ตรหรูเลยดูสิ
มีวิว มีวิวสวยมากดูดู
ดู โอ้โห
โอ้เดี๋ยวกลางวันเรามา
เธอนอนกี่คนก็ได้
กลางวันเรามารีวิวได้เลย
โอ้โหสุดยอดเลย
เดี๋ยว ช่วงกลางวันขออนุญาตรีวิวนะครับ
ได้ครับได้
สวยมากเลย
นี่ห้องน้ำมีสองห้องห้องละ 800
โอ้โหดูสิเนี่ยมีสระว่าย
ครับ
บาท
น้ำด้วยคุณอ่ะ
นี่นะครับถ้าใครจะมา
นอนกี่คนก็ได้
โอ้โหโคตรหรูเลยนั่น
เที่ยวบ้านลุงพลนี่
อันนี้คือห้องอะไร
เนี่ย ดูแจ๋วเลยเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเรื่องที่พัก
ห้อง ตู้เย็น
โอ้โห
เรามาถูกที่จริงๆ
ห้องตู้เย็น
เออ
มา
นี่ห้องน้ำสองห้องนะครับนี่
โอ้โห
ห้องละ 800นะครับท่านผู้ชมคืนละ800เนี่ยเป็นห้อง
ดูสิ
มีระเบียงด้วย
นอนได้กี่คนก็ได้นะครับ
ป้าดูห้องน้ำก็สองห้องนี้
นี่
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบ็ดมาด้วยก็ตกปลาตรงนี้เลย
โอ้โหโคตรหรูเลย
นี่ครับมีเครื่องน้ำอุ่นด้วยครับ
เครื่องน้ำออกน้ำ
โอ้สวยมากสวยมาก
ครับ วิวทางโน้นก็สวย
ป้าคือสวย
นี่ครับเตียง
เอาเบ็ดมาตกปลาได้
นี่มีที่นั่ง
โอเคเอาแค่นี้
โอเค
เคาน์เตอร์นั่ง
ก่อน
แค่นี้ก่อนนะคะ
แบบ ดูมีเคาน์เตอร์นั่งแบบ
จ้าจ้า
นี่ครับ โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชมอันนี้ 800
ป้าคืองามเหรอวะ
ที่จริง ที่จริงเนาะแบบว่ามาหลายๆคนอย่างเงี้ย
อืม
นอนนี่ได้เลย
อือหือ
ใช่
นะครับ
โคตรหรูเลยว่ะ
ยอมรับ
เนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์แม่ๆก่อนเป็นยังไงมาเห็นที่พักแล้วประทับใจไหม
ประทับใจมากเลยสุดยอดเลยโอ้โห
เขาท่ามาก
ราคาก็
โอเค
โอเค ไม่แพง
ไม่แพง
เออ
กับที่เราเห็นนี่ไม่แพงเลยเนาะ
ใช่ที่นี่สุดยอดเลย
โอ้โหวันนั้นไปพักโรงแรมข้างหน้าดูอย่างหรูเลยพอ
ครับเนี่ย โอ้
อืม
เข้าไปหาสบู่อาบน้ำไม่มีสบู่เอาสบู่
สุด
<laughs>
ใส่ในกาแฟ
ยอดสวยงามมาก
นี่ครับ
ตื่นเช้ามามาดูสบู่อยู่ในที่นี่อยู่ในกาแฟซองกาแฟมีอย่างที่ไหน
ของรีสอร์ท ถ้าใครได้มาทางอำเภอวานรนิวาสนะครับหาที่พักไม่ได้ก็อย่าลืมนะครับ
เดี๋ยวโทรหาเชฟยันเลยรับสายวะ
จิมมี่
จิมมี่รีสอร์ทครับ
จิมมี่รีสอร์ทเนาะ
อำเภอวานรนิวาส
อือหือสวยมาก
จังหวัดสกลนคร
ป้าว่าวานอนนี่เวท
ออกจากตัวอำเภอวานรมาถนนเส้นอำเภออากาศอำนวยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ2 กิโลครับจากตัวอำเภอมานี่ครับไม่ไกล
หลังนี้ 800วะติ
แม่นครับผม
ครับ
อืม
อันหลัง400มีอีกบ่
400มีอยู่ครับ จะเป็นห้องก่อนพี่ของพี่ผู้ชายนะห้อง
อย่าง
450เออ
ตัวเดียวที่เป็น400
400เตียงเดียว 450เตียงคู่
450นี่ไม่มี เขาอันห้องนี้เขาจองแล้วแล้วเหลือแต่
นี่เธอดูอะไรนี่ รู้ไหมห้องพัก
เนี่ยครับ รู้มากครับ
ดูห้องพัก
ห้องพักหรูมากเชฟ ไหน
มีคาราโอเกะมีส
วิวข้างนอกก็สวยมากเลยนะเชฟเนี่ย
ระว่ายน้ำด้วย
เนี่ย วิวข้างนอกก็สวยมีสระให้โดดด้วย
มี
ครับ ครับ
นอนสี่คนได้ไหม
โอ้ได้
ได้
double สี่ก็ได้
สี่คนแปดขาเชฟยัน
นี่ สี่คนแปด
<laughs>
สี่คนแปดขาเด้อ
ขา นี่ไม่ต้องไปเอาขันมาตักน้ำอาบนะจ๊ะ
เออ ย้ายมาอยู่ด้วยกันนี่
ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยมา
<laughs>
ที่ร้องเพลงก็มี
โอ้คาราโอเกะอยู่แถวนี้เต็มเลย
คาราโอเกะก็เต็มเลยสุดยอด
โอ้หัวโทรมาเดี๋ยว
ครับ
เอาก็ดูหลังบ้านสิ
หลังบ้านนะยิ่งกลางวัน
もしもし
ดูหลังบ้านดูหลัง
ด้าน
เดี๋ยวเปิดให้ครับ
บ้าน
อันนี้
แฮซิกาแบตเตอรี่มาโชคได้นะเนี่ย
เป็นสระอะไรครับเนี่ย
อันนี้
สระน้ำปกติครับ
เลี้ยงปลานี่ธรรมดานี่ใช่ไหม
นี่สระปลา
ผมเห็นอยู่ใน YouTube แบบมีสระว่ายน้ำด้วยไม่ใช่เหรอ
สระว่ายน้ำจะอยู่ก่อนออฟฟิศครับ
ฮะ
อันนี้นั่งกินเหล้าได้สบาย
อ๋อครับ
あのホテル
เดี๋ยวถ้าดูกลางวันยิ่งสวยครับเชฟ
見たいもう行け
ก็ได้ก็สี่คนน่ะเห็นไหม
すす
ครับ
น่ะ
แล้ว 友達今まだついてないから
นะครับ ขอบคุณมากนะครับถึง ที่พักแล้วนะครับ
ที่จอดรถก็กว้างขวาง
あれ一つバー500 บาท。
นี่